ก็ออกกำลังนะครับ จะ sit up สักเซตหนึ่ง เซตหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ ทีครับ ก็เป็นการใช้เวลาว่างตอนอยู่ในรถครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ถ้ายังไม่เหนื่อยก็ทำต่อได้นะครับ สัก สอง เซต สาม เซตได้ครับ หรือจะทำระหว่างรถติดก็สะดวกดีครับ